สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องครูไอที Channel อีกแล้วนะครับ มาวันนี้ก็นำเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเทคนิคของ Excel มาฝากนะครับก็คือนะครับเวลาเราทำงานกับ Excel ใช่ไหมครับนี่นะครับ1แผ่นงาน ทีนี้เราอยากจะเปิดนะครับ2แผ่นงานแต่เป็น เขาเรียกว่า ชีตนะครับเป็นงานเดียวกันนะครับเป็น Excel เดียวกันในชีตเดียวกัน แต่ว่าคนละแผ่นงานเนี่ยเราจะเปิดคนละแผ่นงานเพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาอย่างเช่นผมอยู่ที่ข้อมูลทั่วไปแล้วถ้าเกิดผมอยากจะมาเขียนสูตรอยู่กับอีกหน้าหนึ่งแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องเปิดกลับไปกลับมาเปิดกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เสียเวลานะครับส่วนใหญ่แล้วเราเคยแต่มีการ เปิด 2 หน้าต่าง แต่มันคนละแผ่นงานใช่ไหมครับแบบนี้นะครับเปิดคนละแผ่นงานขึ้นมา แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ย่อมาแบบนี้ 2 แผ่นงานแล้วก็เปิด อันนี้เป็น 2 อันนี้ไม่ใช่2งาน2ชีตนะครับ2ไฟล์นะครับ2ไฟล์ แต่ทีนี้ อันนี้คือ 2 ไฟล์มันทำได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะทำจาก ไฟล์เดียวกันเนี่ยนะครับแต่คนละชีตเนี่ยนะครับอย่างเช่นผมจะทำชีตที่ 1 กับชีตที่2เนี่ยนะครับโดยที่ผมไม่ต้องกลับไปกลับมา มีวิธีการทำอย่างไรนะครับวิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับ ก็ให้เรามาที่มุมมองนะครับอันดับแรกให้เรามาที่มุมมองมาที่ คำว่าหน้าต่างใหม่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่มุมมองใหม่นะครับ มาที่มุมมองใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ จัดเรียงทั้งหมดนะครับ จัดเรียงทั้งหมด พอมาถึงตรงหน้า จัดเรียงหน้าต่างเนี่ยให้เราเลือกเป็นแบบที่3นะครับเป็นแบบแนวตั้ง เสร็จแล้วก็ตอบตกลงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการเปิดนะครับแผ่นงานนะครับ คนละแผ่นงานแต่ไฟล์เดียวกันนะครับ ไฟล์นะครับชื่อเดียวกันเนี่ยปพ5นะครับ ไฟล์ .slsm1 แล้วก็สร้างให้เป็น slsm2 ซึ่งเป็นไฟล์เดียวกันนะครับ เป็นไฟล์เดียวกันแต่แยกคนละชีตได้นะครับอย่างเช่น อันแรกนะครับผมจะอยู่ที่ชีตที่1ส่วนอันที่2เนี่ยนะครับผมก็มาคลิกที่อันที่ 2 เสร็จแล้วเราก็ทำการลงมือเริ่มเขียนนะครับเราทำการเขียนเริ่มเขียนสูตรได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะเขียนสูตรใช่ไหมครับ ผมก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับ ผมจะเอาข้อมูลตัวนี้นะครับของชีตเนี้ยมานะครับ ผมก็กด enter อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาแล้วนะครับ สูตรก็ แทนที่เราจะเปิดสลับกลับไปนะครับ เปิดสลับกลับไปเปิดสลับกลับมานะครับ เพื่อเป็นการอ้างอิงเซลล์ต่างๆนะครับในแผ่นงานเนี่ยในไฟล์เดียวกันเนี่ยมันก็ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาบางทีก็กลับไปกลับมาทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็เลยเอาเทคนิคนะครับมาแนะนำแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์งานไฟล์เดียวกัน แต่เปิดคนละชีต2หน้าต่างพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทำแบบนี้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ